ลีกาเยอรมันค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านบรูเซียมิเซนกับักนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของทางด้านอย่างไมล์ศูนย์ห้าสำหรับทางไมล์ศูนย์ห้าเนี่ยเกมที่เจอกัดบักนะครับก็เปิดบ้านนะครับล่าสุดชนะทางด้านกัดบักไปสี่ประตูต่อศูนย์สำหรับทางด้านไมล์นะครับส่วนเกมนัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอย่างบรูเซียกัดบักนะครับชนะทางด้านบุคุมมาสามประตูต่อหนึ่งเกมนัดล่าสุดนะครับส่วนทางด้านไมล์เนี่ยแพ้ทางด้านไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นนะครับไปสามประตูต่อศูนย์นะครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเกมหลังนะครับทางกัดบักนะครับผลงานชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยแพ้กับเสมอนะครับส่วนทางทีมเยือนอย่างไมล์ศูนย์ห้าชนะเกมเดียวนอกนั้นแพ้สี่เกมติดแล้วไม่เชอชัยชนะเลยสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับวันนี้เรียกว่าสภาพความฟอร์มความพร้อมของทางกัดบักนะค่อนข้างมีความพร้อมมากๆนำโดยนะครับโทมัสครับสวาซาร่านะครับแล้วก็ทางด้านอาซาเน่เปรอานะครับลงบัญชาการให้กับทางมิเซนกรัดบักนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างไมล์ศูนย์ห้าวันนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มรูโควิดนะครับอาชอกเก้นะครับหรือจะเป็นนักเตะเกาหลีใต้อย่างทางด้านอีแซซุงลงบัญชาการให้กับฝั่งทีมไมล์ศูนย์ห้าวันนี้นะครับทุกสื่อสามบริษัทที่เปิดออกมานะครับมองมาถึงการเล็งเห็นนะครับว่าไม่แม้ว่าผลงานจะย่ำแย่ก็ตามแต่วันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลและเสียงเชียร์ของพวกเขานะครับยังถูกให้ทางไมล์เจ้าถิ่นเนี่ย เปิดบ้านนะครับต่อที่ปอปาเท่านั้นนะครับน่าจะวัดใจจริงๆนะครับสำหรับเจ้าบ้านสำหรับกัดบักยังมองว่าเป็นจุดแข็งของกัดบักอยู่นะครับการที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับต่อหน้าแฟนบอล ยังมองว่าเกมนี้นะครับเลือกมองไปที่กัดบักได้เลยนะครับไมล์ศูนย์ห้าไม่ไหวจริงๆจากห้าเกมหลังที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับวันนี้ขอเลือกมองเลือกเชียร์ไปที่บรูเซียกัดบักครับ